ถ้านายอ่านหนังสือบ้าง นายจะไม่ถามคำถามโง่ๆแบบนี้ เมื่อหลายพันปีที่แล้ว นอกเหนือจากรูปปั้นของเทพเจ้าทั้งสององค์แล้ว ยังพบรูปปั้นเทพเจ้าอื่นๆอีกนับสิบองค์ ยกเว้นรูปปั้นเทพเจ้าที่ไม่รู้จักและดูผิดปกติอยู่องค์หนึ่ง แต่คนอื่นๆก็ยังสามารถอเวกได้ปกติ แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไม แม้ว่าจิ่วซูจะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าเลย ดังนั้นจิ่วซูจึงเป็นที่รู้จักกันในนามของดินแดนที่ถูกพระเจ้าทอดทิ้ง อะไรนะ ดินแดนที่ถูกพระเจ้าทอดทิ้งเหรอ นี่มันต่างจากชาติที่แล้วอย่างสิ้นเชิง มันไม่มีพวกเขาแม้แต่หนึ่ง นี่มันไม่จงใจเกินไปเหรอ นักเรียน พวกเรามาถึงพิพิธภัณฑ์แล้ว ทุกคนเตรียมพร้อมลงจากรถด้วย นักเรียนเงียบและใส่ใจกับลำดับการเยี่ยมชมด้วย ว้าว นี่มันวานคีรี หายากนักที่จะเห็นหัวหน้าห้องที่เงียบสงบชอบใครสักคนแบบนี้ วัลคีรีนั้นแตกต่าง เธอและพระสันตะปาปาบังคับให้ราชาสัตว์ร้ายทั้งสี่ลงนามในข้อตกลงสงบศึก นี่มันช่างมหัศจรรย์ เฮ้ เย่เป่ย นายกำลังทำอะไร อย่าทำสิ่งที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดสิ ระวัง คนคนนั้น เขาทำให้ฉันรู้สึกแย่มาก คนคนนี้ต้องการจะทำอะไร ทำไมคนคนนี้ถึงไม่เคลื่อนไหวเลยล่ะ สูงมาก นั่นนี่เหรอ คนไร้หน้า ว้าย คนไร้หน้าไม่ใช่ไม่มีหน้าไม่ใช่เหรอ ปากไม่นับว่าเป็นลักษณะของใบหน้าหรือไง ว้า หนีแล้ว ช่วยด้วย มันคือสัตว์อสูร ว้าย พิพิธภัณฑ์มีสัตว์อสูรแบบนี้อยู่ได้ยังไง ช่วยด้วย หัวหน้าห้อง ที่นี่ค่อนข้างปลอดภัย คุณรีบไปช่วยอาจารย์หวูอพยพผู้คนเถอะ ฉันจะไปรั้งมันไว้เอง นายบ้าไปแล้วเหรอ นายไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคนไร้หน้าเลยนะ ไม่ต้องห่วง ฉันรับมือกับคนไร้หน้าได้ หลี่เหยา เธอกำลังทำอะไร เร็วเข้า ไม่มีเวลาให้ลังเลแล้ว อาจารย์หวู แต่ว่า เย่เป่ยเขา เย่เป่ย ที่ไหน เย่เป่ย
ผู้เล่น เย่เป่ย อาชีพ นักเรียน เลเวล 5 143 ใน 500 พลังต่อสู้ 150 สกิล พลังมดยักษ์ อุปกรณ์ กรงเล็บหมาป่า
ใครก็ได้ช่วยด้วย
คนไร้หน้า เลเวล 7 การประเมิน คนที่เห็นหน้าของมัน จะถูกไล่ล่าอย่างไม่รู้จบ การเคลื่อนไหวช้า IQ ต่ำมาก การป้องกันสูงความแข็งแกร่งสูง
พลังต่อสู้ของฉันแข็งแกร่งกว่าคนไร้หน้าและฉันก็เร็วกว่า แถมฉันยังมีสกิลช่วยอีก การจัดการกับคนไร้หน้าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เฮ้ ไอ้ตัวโต มองมาทางนี้ ฉันอยู่นี่ ที่นี่มีคนไม่กี่คน และถ้ามันตามฉันมา ผู้คนก็จะมีเวลาหนี หืม คนไร้หน้าไม่มีสมองไม่ใช่เหรอ แล้วมันโจมตีจากระยะไกลได้ยังไง แถมมันยังมีพลังทำลายมากอีกด้วย ว้าย ไอ้วิปริต ไอ้โรคจิต กรี๊ด ไอ้สัตว์ ฉันไม่ได้ตั้งใจ และตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาที่ต้องมาพูดแบบนั้นด้วย หืม มาอีกแล้ว เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ ดูเหมือนว่าฉันจะซ่อนพลังต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ พลังมดยักษ์ กินหมัดของฉันไปซะ ตายแล้วเหรอ สมกับเป็นคนไร้หน้า พลังป้องกันช่างน่าทึ่งจริงๆ ดูเหมือนว่าจะต้องทำลายการป้องกันของมันก่อน แล้วการโจมตีถึงจะมีผลสินะ ระบบ เปิดร้านค้า ฉันต้องการซื้ออาวุธ
ระบบแจ้งเตือน ระบบร้านค้า รายการของร้านค้าวันนี้ ระบบแจ้งเตือน กระบี่ชิงกัง พลังโจมตีบวก 50 ราคา 200 เหรียญทอง ตัดผ่าปฐพีเป็นอาวุธวิเศษในประวัติศาสตร์ ความต้องการเลเวล 10 กระบี่ยี่เทียน พลังโจมตีบวก 60 ราคา 500 เหรียญทอง เอฟเฟกต์ฉีกขาดเลือดไหล การประเมิน คมมากหาที่เปรียบไม่ได้ อาวุธวิเศษในนวนิยายศิลปะการต่อสู้
อาวุธวิเศษที่ไม่กำหนดเลเวล ตรงกับที่ฉันต้องการใช้พอดี มองซ้าย มองขวา ตอนนี้ที่นี่ไม่มีใครอยู่ เช่นนั้นฉันก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าความลับฉันจะถูกเปิดเผย ระบบซื้อกระบี่ยี่เทียน
ระบบแจ้งเตือน เหรียญทองถูกหักออก ท่านได้รับกระบี่ยี่เทียน
ตายไปซะ กระบี่ยี่เทียน ดี การป้องกันของมันถูกทำลายแล้ว ตอนนี้ก็ พลังมดยักษ์ เย่เป่ย เย่เป่ย แล้วคนไร้หน้าล่ะ ก็ทุกที่ในห้องนิทรรศการไง
ระบบแจ้งเตือน ฆ่าคนไร้หน้า ค่าประสบการณ์บวก 360 เหรียญทองบวก 400 เลเวลของผู้เล่นเพิ่ม 1 เลเวลปัจจุบัน เลเวล 6 ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นที่ level up คุณได้รับ 5 คะแนนอัพค่าสถานะสามารถกำหนดได้อิสระ
อัพเลเวลแล้ว แต่ฉันต้องการค่าประสบการณ์มากกว่านี้ ฉันเกรงว่าสัตว์ทั่วไปคงไม่สามารถทำให้ฉันพอใจได้อีกต่อไปแล้ว นี่ นายระเบิดคนไร้หน้าด้วยมือเปล่าเหรอ ถูกต้อง มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น พวกเราต้องตรวจสอบที่เกิดเหตุ นายกลับไปที่โรงเรียนก่อนแล้วกัน นักเรียนคนนี้แข็งแกร่งมาก แม้ว่าเขาจะยังไม่อเวก แต่เขาก็ยังเป็นนักรบที่ทรงพลัง หวังเจิ้งกั๋ว อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนมัธยมชิงเฉิงที่3 ฮ่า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  สามารถเผชิญหน้ากับคนไร้หน้าได้ด้วยตัวคนเดียว สมแล้วที่เป็นนักเรียนของโรงเรียนมัธยมต้นชิงเฉิงที่3ของฉัน อาจารย์ใหญ่ชมเกินไปแล้ว ผมก็แค่แข็งแกร่งนิดหน่อยเท่านั้น ระเบิดคนไร้หน้าได้ด้วยมือเปล่า มันไม่ใช่ความแข็งแกร่งอย่างเดียวที่จะสามารถอธิบายได้หรอกนะ มาเย่เป่ย ฉันจะแนะนำให้รู้จัก นี่คือกัปตันหัวหน้าหน่วยที่3ของทีมบังคับใช้กฎหมายของเมืองชิงเฉิงของพวกเรา หลี่ชิงชาน กัปตันของหน่วยที่3ของทีมบังคับใช้กฎหมายของเมืองชิงเฉิง กัปตันหลี่อย่าข่มขวัญเย่เป่ยสิ เขาเป็นความหวังของโรงเรียนเราเลยนะ ขอโทษด้วย แต่นายฆ่าคนไร้หน้าได้ ในฐานะกัปตันของทีมบังคับใช้กฎหมาย ฉันจำเป็นต้องมาสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คนไร้หน้าตัวนั้นมีบางอย่างผิดปกติ ผิดปกติยังไง คนไร้หน้าเป็นสัตว์อสูรที่โดยปกติแล้วมักจะอยู่เพียงลำพังตัวเดียว แต่มันกลับปรากฏตัวในพิพิธภัณฑ์ที่มีคนหนาแน่น มีแบบนี้ด้วยเหรอ และตอนที่ผมต่อสู้กับมัน มันก็เดินอยู่แค่ในห้องนิทรรศการเท่านั้น ผมรู้สึกเหมือนมันกำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่ ฉันเข้าใจแล้ว ขอบคุณสำหรับความร่วมมือ เกรงใจไปแล้ว หืม เป็นพลังที่แข็งแกร่งมาก เขาพยายามที่จะทดสอบฉันเหรอ งั้นฉันก็จะเอาคืนบ้างแล้วกัน ฉันใช้พลังแห่งการอเวกแล้ว แต่สีหน้าของเขากลับไม่เปลี่ยนไปเลย มันเป็นพลังโดยกำเนิด หรือว่าเขามีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่นะ กัปตัน มีอะไร มีเอกสารจากเบื้องบน ต้องการให้กัปตันจัดการครับ ปล่อยมือ เข้าใจแล้ว เย่เป่ย นายไปพักผ่อนได้แล้ว มันน่าโมโหจริงๆ นี่คือ ทุกคนพวกเรากำลังเจอปัญหาแล้วล่ะ กินหม้อไฟที่บ้านเป็นเรื่องที่มีความสุขที่สุดแล้ว โดยเฉพาะเนื้อสัตว์อสูรหมาป่าตาเดียวตัวนี้ ง่ำง่ำอร่อย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเนื้อสัตว์อสูรถึงแพงสินะ
ระบบแจ้งเตือน กินเนื้อสัตว์อสูร ความแข็งแกร่งบวก 0.1 พลังป้องกันบวก 0.1 ระบบแจ้งเตือน กินเนื้อสัตว์อสูร ความแข็งแกร่งบวก 0.1 พลังป้องกันบวก 0.1 ระบบแจ้งเตือน กินเนื้อสัตว์อสูร ความแข็งแกร่งบวก 0.1 พลังป้องกันบวก 0.1
ยอดเยี่ยม มันยอดเยี่ยมมาก การกินเนื้อสัตว์อสูรสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งและพลังป้องกันได้ด้วย เนื้ออยู่ไหนนะ นี่มันช่างเป็นสมบัติจริงๆ ใช่แล้ว มาดูซิว่าวันนี้ฉันได้รางวัลอะไรมาบ้าง ห้องนอน ห้องนอน นี่
ขวดเลือดขนาดเล็ก ราคา 10 เหรียญทอง หลังการใช้ ฟื้นฟูเลือด 100 ภายใน 5 นาที ขวดเลือดขนาดใหญ่ ราคา 100 เหรียญทอง หลังการใช้งาน ฟื้นฟูเลือด 100 ทันที
ยาใหม่สองตัวนี้สามารถยืดเวลาการต่อสู้ได้อย่างมาก สำหรับเอฟเฟกต์ของมัน ลองขวดเล็กก่อนละกัน ความรู้สึกนี้ เสียงอะไรน่ะ ใครกันไปทำอะไรที่โต๊ะอาหารกันนะ คุณเป็นใครมาทำอะไรที่บ้านของฉัน เอ๊ะ หัวหน้าห้อง โอ๊ย โอ๊ย แย่ไป นายมันสารเลว หัวหน้าห้อง ฉันไม่คิดว่าจะเป็นคุณนี่ ทำไมคุณถึงไม่เคาะประตูล่ะ นายไม่ได้ปิดประตูไม่ใช่หรอ แถมยังมีเนื้อสัตว์อสูรที่น่าดึงดูดอยู่บนโต๊ะอีก ว่าแต่นายไปเอาเนื้ออสูรพวกนี้มาจากไหนหรอ นี่เป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยเพิ่มโอกาสในการอเวกเลยนะ ฉันซื้อมาจากโรงฆ่าสัตว์ และสิ่งนี้ก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆหรอกนะ ว่าแต่หัวหน้าห้อง คุณมาหาผมมีธุระอะไรงั้นหรอ คืองี้นะ ฉันคิดว่าคนไร้หน้าที่ปรากฏตัวในครั้งนี้มันแปลกๆ ฉันสังเกตเห็นว่าเศษชิ้นส่วนจากคนไร้หน้าที่นายระเบิดมันมีแสงสีเขียวแปลกๆ ดังนั้นฉันก็เลยคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่คนไร้หน้าไม่ได้ทำด้วยตัวเอง แต่มันถูกควบคุม ถูกควบคุมเหรอ ใช่ สัตว์อสูรติดเชื้อ สัตว์อสูรหมายเลข 359 สัตว์อสูรตัวนี้สามารถแพร่เชื้อและควบคุมสัตว์อสูรตัวอื่นได้ อร่อย อร่อย นี่นายฟังที่ฉันพูดบ้างสิยะ หัวหน้าห้องใจเย็นๆ ฉันคิดว่าตอนนี้มันน่าจะไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว ทำไมเหรอ ผมรู้ว่าคุณกังวลเรื่องที่มีสัตว์อสูรติดเชื้ออื่นๆแอบเข้ามาในเมือง แต่เบื้องบนก็คงสนใจเรื่องนี้เช่นกัน เมื่อเร็วๆนี้ทีมบังคับใช้กฎหมายได้ส่งกัปตันหลี่ชิงชานมา เห็นได้ชัดว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันไม่ธรรมดาอย่างที่คิด และฉันก็ยังสงสัยมากขึ้นไปอีก ว่าทำไมคนไร้หน้าถึงยอมเสี่ยงถูกพบเจอและมาปรากฏตัวในพิพิธภัณฑ์ บางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้น สิ่งนั้น มีสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ชิงชาน มันคือชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ที่น่าเศร้าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้